สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Paseo นะฮะ เป็นร้านพี่กรกฎนะฮะ วันนี้มา Update สินค้าให้ชมนะฮะ
อะไร ไม่ค่อยมีของนะ
เห็นลงในช่องนี้มีของใหม่มาเยอะเลยนะฮะ
ก็มีบ้าง
เห็นลงในช่องพี่กรกฎเนี่ย มีลำโพงมาเพียบเลยนะฮะ
อืม อันนี้ครับอันนี้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> ดีครับผม นี่วันนี้เจอคุณพี่นะฮะสองท่านมาดูเครื่องเสียงด้วย
นะครับผม
<laughs> ผ่านมา Update อยู่เรื่อยๆครับผม
เออครับ
นี่นะฮะเอาเพลงเอาอันนี้
ผมก็เปิดดูอยู่
ฮะอ๋อขอบคุณมากครับ
ครับผม ผมจำไอ้ข้อแขนได้นะ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
อ่า
<laughs> ใส่ไม่เคยถอดเลยฮะ
เออ
จนมันอันนี้หมดแล้วเหี่ยวหมดแล้ว ปกติไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่ <laughs> เลยไม่เห็นหน้า
ได้ไม่เคยเห็นหน้าเลย
<laughs> ฮะ จะเห็นหน้าอีกช่องหนึ่งฮะช่องลูก ผมจะ
อ๋อ
ไปอยู่ช่องลูก
อ๋อ
อันนี้ช่องนี้เราถ่ายเองเราเลยไม่ค่อยเห็นเรา
ได้
แต่ว่าจะไปอยู่อีกช่องหนึ่งที่ขี่จักรยานกับลูกเนี่ย ฮะอันนั้นแม่เขาถ่าย
ขี่ข้าวไหม
จะเห็นบ่อย
ขี่ข้าวไหม
ฮะ
ขี่ข้าวไหม
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ย
นี่นะฮะอันนี้ผมเอาเพลงชุดใหม่มานะฮะเป็นเพลงของ YouTube เลยนะฮะ 100% เลย นะที่ YouTube เขาอนุญาตให้สามารถเอามาลองเครื่องเสียงได้นะ แล้วก็ลงในช่องได้หรือเอาไปประกอบคลิปได้เลย นะฮะเลือกมาเฟ้นมาเลยนะฮะเพราะว่ามีเพลงบางชุดที่เคยมาถ่ายเนี่ยติดลิขสิทธิ์
เปิดไม่ได้
โอ้โดนลบคลิปเยอะแยะเลยนะฮะ
เปิดไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้ ต่างประเทศเนี่ยลิขสิทธิ์เขาเยอะนะฮะ
ก็แรง
เพราะว่าเขาจะแบบว่าควบคุมอะเนาะ เขาทำเพลงมาเนาะ คราวนี้แต่ก่อนเขายังให้ cover นะฮะเดี๋ยวนี้ช่องผมลูกผมก็ cover เพลงไม่ค่อยได้แล้ว ต้องแต่งเอง <laughs> นี่นะฮะ อันนี้คือเราก็เลยเอาเพลงของ YouTube นะฮะมาลองเครื่องเสียงคัดสรรเพลงที่แบบว่าเป็นกลางๆเนาะแบบไม่หนักไม่เบาลองได้หลายอย่าง
ที่นะตัวมันสวยดีนะ
ฟังสบายๆนะฮะ
ถ้าไม่เอา
อันนี้ตู้เบลเลอร์เลยอะ
ถ้าไม่บ้าวัดอะเอา
เดี๋ยวนี้แอมหลอดเดี๋ยวรอลูกค้าเขา
ได้เลยนะ
อ๋อแอมหลอด
แอมหลอด
แต่มันเล่นกับมาติดไม่ดังไม่ขึ้นแน่เลย
อันนี้ตู้ใหม่ตู้ JBL ป่ะหรือว่าตู้อะไร
ตู้เดิมเนี่ยแต่ผมไม่ทำผิวใหม่ไงแต่เขาซื้อไปแล้ว
ตู้ใหญ่ โหสวยนะฮะ
มันก็สวยจริงอ๋อ
คือจองแล้ว
พรุ่งนี้ไปส่งนี่ บ้านฝรั่ง
อ๋อหมายถึงว่าลูกค้าเอาแล้ว
ซื้อแล้วไงพรุ่งนี้ไปส่ง
ซื้อแล้วโอ้โห
เป็นโรงแรมผมเพี้ยนไปหมดเลยแล้วจะขาย
สวยฮะ
ครับผม
แล้วนี่มันลำโพงอะไรฮะเนี่ยที่แผ่นๆเนี่ย
เพี้ยนหมดเลย
นากามิชิ
นากามิชิโอ้นี่ชื่อนี้ไม่ได้ยินนานแล้วเนาะ
นี่ลูกค้าฝากขายไม่แพงหรอกพวกนี้
ฮะนากามิชิโอ้โหสวย มันเหมือนลำโพงรถยนต์เนาะจริงๆนากามิชิมันดังเรื่องเครื่องเสียงรถยนต์ป่ะ
ใช่ ใช่ เฮ้ยเครื่องเสียงบ้านก็ดัง
อันนี้คือเครื่องเสียงบ้าน
เออ เนี่ย อันนี้ท่อเบส
แต่ขออนุญาตนิดนึงนะอันนี้คืออะไรนะฮะ ท่ออันนี้คืออะไร
ตัวนี้เป็นตัวรับเบสอีกทีนึงอันนี้ Made in USA
โอ้
อันนี้ทำในอเมริกานะ
โหนากาบิชินะฮะ Space 7โอ้โห Made in USA เลยนะเนี่ย นี่นะฮะให้เห็นเลยนะฮะ
ไม่ค่อยเจอนะคู่นี้ผมไม่ค่อยเจอ
โหผมเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นเลย โอ้โหนี่
นากาบิชิ
ถ้าชอบก็ให้พี่กรกฎลองเสียงให้ได้ คือตอนเนี้ย ของช่องพี่กรกฎมีช่องด้วยนะฮะช่อง YouTube แต่ว่าตอนเนี้ยลองเสียงก็ยากเหมือนกัน
ใช่เปิดไม่ได้
ใช้เพลง ลำบากเหมือนกัน
ใช่ก็คงจะต้องอธิบาย
นะฮะโดนปิดกัน
เป็นคำพูดไปเนาะ
เป็นคำพูดไปแต่ว่าเอาเพลงชุดนี้เปิดได้นะประกอบได้
ได้ครับได้ครับ
นะฮะชุดนี้ที่เดี๋ยวผมให้แผ่นไปเลยคือประกอบได้อยู่พอประกอบได้แล้วก็อาจจะอธิบายเนาะ นี่นะฮะ
ฟังเล่นๆฮะคู่นี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่แพง
อันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
3,800
3,000 กว่าบาท
<laughs> ไม่คิดเลยว่า
โห มีคู่หนึ่งเลยนะฮะตรงนี้
ลำโพงทำในอเมริกาคู่ 3,800เดี๋ยวคิดอะไรมากครับ
โหทำในอเมริกา
มันหน้าเป็นโบราณอะพี่ หน้าแบบมันเปิดไม่ได้
อันนี้เราเปิดกับชุดไหนอยู่ฮะ
หน้าโบราณอะ
คู่นี้ป่ะ
อันนี้ JBL
เปิดกับตัวนี้ใช่ไหมฮะ
L96
เป็น JBL เนาะ
ไอเนี่ยพี่นี่โลโก้มันเลย
ใช้ power ตัวนี้นะฮะ
โลโก้
ไพโอเนีย
โลโก้อย่างเดียวเลย
แล้วอะไรนะ McIntosh นี้ก็ขายไปบ้างแล้ว
หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
หมดแล้วไม่มีเหลือแล้ว
ขาย แล้วไป
McIntosh นี่เหมือนกับว่ามาทีไรก็หมดตลอดเนาะ
ใช่หมดตลอดเหลือ tuner อยู่ตัวมั้ง
อย่าให้ได้มานะฮะ
tuner
นี่นะฮะ
tuner McIntosh
เป็น tuner แต่ไม่ใช่เครื่องแอม
เป็นวิทยุอย่างเดียว
เป็น แต่มันก็จริงๆมันก็เป็นขยายภาคขยาย
ไม่
แบบไม่
วิทยุอย่างเดียว
อ๋อวิทยุอย่างเดียวต้องไม่มีแอมขยาย
ต้องมีแอมขยาย ใช่ กับ Luxman 104นะ10 1040
นี่นะฮะ Luxman
สวยฮะคลิปเลยตัวนี้โอ้สวยมากนะฮะ
ที่จริงก็เอาอันนี้มาใช้กับอันนี้ก็ได้เอ้ยนี่เป็น
อันนี้
tuner เหมือนกัน
นี่มันจะทำงานซ้ำซ้อนกันนะเพราะว่านี่มันเป็นมี
ฮะ
tuner อยู่แล้ว
มี tuner อยู่แล้ว หมายถึงว่าไอตัวเนี้ย Luxman ตัวเนี้ยเป็นทั้ง tuner เป็นทั้งแอมภาคขยายได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตัวนี้อ่ะ จะไอ
วิทยุอย่างเดียว
McIntosh จะเป็น tuner อย่างเดียวต้องมีแอมด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้ตัวนี้ก็ต้องหาแอมอย่างเดียว
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะ
จะได้มาไวไปคลิปนี้ คลิปประมาณที่หน้าเนี่ยโหของเข้ามาเพียบเลย
โอ้เดี๋ยวที่หน้ามาถ่ายใหม่ได้เลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเลยนะฮะอาทิตย์หน้า
ที่หน้านี่โหเพียบเลยของใหม่เข้า
หลังสงกรานต์
ตัวอย่างเงี้ยหาดูยาก
เดี๋ยวก่อน
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงสงกรานต์
ไม่ถึงการที่หน้า
ได้ฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะ
อย่ามา
เผื่อจะได้ใครสนใจนะอันนี้เป็น
เดี๋ยว
tuner กับ
มีชุดเด็ดให้ดูชุด Pre Power Luxman Lord นะฮะเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวขนมาให้ดู
ฮะ ฮะ อันนี้ลูกค้าไปแล้วนะฮะ JBL ตัวนี้ตัวใหญ่นะ แต่ว่าโอ้โหลายไม้สวยนะ
นี่ก็ซื้อแล้ว
รู้สึกตอนนั้นถ่ายตัวนี้ไปก็ติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> เพลงถูกลบเหมือนกัน
เหรอ เออ
ไม่รู้ยังอยู่ป่ะครับลบมั่วไปหมดเลยครับตอนนี้
ไม่เป็นไรลบไปเราก็ทำใหม่ได้
ฮะติดตามชมด้วยนะฮะเพราะว่า
แฟนเราเยอะอยู่แล้วล่ะ
ตอนนี้ ก็โดนไปหลายคลิปนะฮะ จะเห็นว่าบางเพื่อนๆบางทีดูคลิปผมเนี่ยบางทีอาจจะต้นคลิปเสียงหายไปไหนไม่รู้
เออ
นั่นแหละถูกปิดเสียงบางคลิปแบบนั่นแหละเจอเพลงลิขสิทธิ์ถูกปิดเสียงบางทีไปถึงกองกลางๆฟังเพลงไปกลางๆตอนเพลงที่สองขึ้นเสียงหายมีแต่ภาพ
มีแต่ภาพ
อันนี้ คือ เป็นลักษณะโดนปิดเสียงนะ <laughs> ปิดเสียงเพลง
ฮัลโหล
นี่ฮะมาอัปเดตให้ชมนะฮะ
ฮะ อยู่ครับตรงนี้ ครับผม
อันนี้นากามิชิยามาฮ่าก็มีนะฮะ นี่ของยามาฮ่าลูกเล็ก
ครับครับเชิญครับแวะเข้ามาได้ครับ โอ้ยังไม่ถึงนะโอ้ยังยาวครับ ผมเลยก่อนร่มเกล้าไปเยอะ
ตัวนี้อะไร
ประมาณ120นะฮะถ้าเกิดปักหมุดมานะ
อะไรครับเนี่ยเงาเวียบเลย โอ้โหสวย
ใช่ครับใช่ครับ
บางทีผมทำคลิปผมก็ตื่นเต้นไปกับลูกค้าด้วยเลย
ปัก
<laughs> ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันบางทีบางตัว
เออไม่
ฮะ
ปัก เพราะว่าไม่เพราะว่ามันนี่เพราะว่า
ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแบบผมจะเกิดทันพวกยุคโซนี่อะไรพวกเนี้ย
ป้ายซอยก็ลืมทิ้งหมดเลยเพราะว่า
อ๋อ
โซนี่หรือไพโอ
ใช่
เอารถไฟ
เนียหรือพานาโซนิก
คือตามอายุแล้วไม่ทันแน่
ซ้ายมือครับ
ฮะไม่ทันนะอย่างนี้ผมเคยทันแต่แผ่นเสียงผมยังไม่ทันเลย
ครับ
ใช่ใช่ใช่
คุณพ่อก็เปิดให้ฟังตอนมารุ่นผมอะไปละไม่มีฟังละ
ครับ สังเกตง่ายๆมันจะมีป้ายโตโยต้าใหญ่ๆกับแมคโดนัลล์ใหญ่ๆเลยอะเลี้ยวเข้าไปเลย โตโยต้าศูนย์โตโยต้าป้ายขึ้นสูงๆเลย โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องออกเดี๋ยวนี้นะมีช่วงประมาณ ช่วงเที่ยงถึงเที่ยงผมไม่อยู่นะผมมีไปส่งของลูกค้าถ้าเกิดหลังจากนั้นก็อยู่ฮะ แหมโชคดีนะผมนึกขึ้นได้ ผมจะเข้าร้านนี่ประมาณก่อนบ่ายสองนะ ไอ้หลังประมาณหลังบ่ายสองหลังบ่ายสองจะเข้ามา ใช่ใช่ผมลืมไปแม่ก็เลยยังไม่ผมลืมไปนะ เออเพราะผมมีนัดลูกค้าไปส่งลำโพงอยู่ มันอยู่ในนี้เลยฮะอยู่พื้นที่เดียวกันเลยฮะ ศูนย์การค้ามีเทียบพื้นที่เดียวกันเลย อ่าติดกันเลยศูนย์การค้าติดกับโตโยต้าเลย เป็นศูนย์ค้าพาซิโออะ อ๋อมัน ลงไปจอดใต้ดินได้เลยฮะ ฮะพาซิโอมีจอดใต้ดินได้เลย ครับ ครับผม ครับ ครับผมเป็นห้างครับ ครับผมเป็นห้าง ครับผม ครับครับบ่ายสองนะครับดีนะที่ <laughs> ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่เจอครับ ครับครับ ครับครับครับใช่ครับใช่ครับ ครับครับครับลองมาดูดิครับ ครับผม ครับผมได้ครับ ครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
อ๋อครั้งที่แล้วมันมีอะไรนะมีแนทหรืออะไรสักอย่าง
หืม
แนท
แนทเหรอ
ฮะ ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ที่มีแนทอยู่ตรงนี้ชั้นหนึ่ง
ขายไปหมดแล้ว
ไปทั้งชุดเลยป่ะทั้งชุดเลย
เนี่ยซับเนี่ย
โอ้นี่ sub ELAC ด้วยเนาะ
นี่แหละ ทอ
โอ้นี่ sub เยอะเลยนะ
นี่เยอะไปหมดเลยทอ อีแลกแคนตัน
อันนี้เท่าไหร่ฮะ ELAC เนี่ย
อีแลกผมขายเปิดไม่แพงอ่ะ7,900เอง
ตัวนี้นะ sub ELAC เนาะ
เออ 10 นิ้วนะ
โห 7,900นะฮะ ELAC
เออ 7,900เอง เอาเออแบบผมเลย ไม่ตามอีกนิด ครับ 75 75ไป
ของผมยังมีพี่ <laughs> ครับผม
เออแต่ไปทำมัน 75ไปเออโอเคไหม
โอเคโอเคครับ
เออ
ผมเชื่อพี่พี่บอกว่าพี่ดูข้างในหมดแล้วก็โอเค
เออ75ผมก็พูดถึงถ้าเกิดผมไม่ทำก็ครึ่งหมื่นเนี่ย
ใช่ใช่
นะแต่ผม ไปทำเองก็ขี้เกียจอ่ะตอนเนี้ย
มันเสียเวลาด้วยพี่พวกช่างพวกนี้ก็รู้อยู่แล้วตามอารมณ์นะ
ใช่ใช่เพราะว่าเบอร์ของผมมันทุกวันนี้ช่างมันไม่ งานมันก็ล้นมือผมไปอยู่กับผมก็อีกนานเนี่ยกว่าจะได้ออกมา
ผมก็ไม่คิดว่าเป็นเดือนมันจะจบหรือเปล่าเนี่ยนะ
ส่งใครอ่ะ
ช่างวิโรจน์ตรงคลองประปาโรงพยาบาลเกษมนะครับ
ไม่รู้พี่เจ้าเอง
ฮะ
<laughs> ผมก็ไปส่งแก
จริงเหรอ
แต่แก
ผมก็ขาวนะ
แต่แกวิทยุแกไม่ค่อยเก่งนะ
อ่ะวิทยุแกไม่เก่งอ่ะ งั้นแกไม่เอา
รีซิเวอร์ผมส่งนี่ ส่งไอ้นี่
ไม่อาจารย์วิโรจน์เหมือนกัน
ผมส่งที่แกทำให้จานดาวเทียมนะ
ได้
ซอย 5 ซอย
พี่ชายแกทำจานดาวเทียม
5 ไอ้นั่นนะไอ้ตรงไอ้หมู่บ้านปูน
หลวงปูน ภูมิใจไทย
ผมก็ส่งแก
อ๋อแล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ลาดพร้าว
อ๋อ
ผมไปส่งแกไปส่งแก ได้8-9 ตัวแล้วกิ๊กหนึ่งคือแก
อ๋อจริงเหรอ โอ้สุดยอด
แต่ผมไม่เล่นนะผมก็ปล่อยแกทำ แต่ถามว่าราคา
วัดได้ได้
ราคาวัดได้ คือราคาไม่สูง
บางทีแกเจ๊ว่าไม่เสียเนี่ยเอาไม่เสียแล้วคิดเท่าไหร่พี่ไม่คิดไม่เป็นไร
แต่แกอย่างเงี้ยคือเราช่างอย่างเงี้ยหายากคือสั่งง่าย
เออ
คือไปเจอในบ้านนอกนะโอ้โหเรียกว่าแถมไม่พอแถมขโมยอะไร เออ เอาไปขโมยอะไรเนี่ย
เออ
ใช่ถอดเอาอะไรมาใส่ให้
แล้วพี่เขาลดให้1.5 ขึ้นนะ
แต่ช่างที่เดียวกันถามพี่วิโรจน์ดูได้เลยผมก็ส่งกับแก
ได้ โอเค รู้จักพี่มงคลกดอยู่ไม่นะชื่อ
ผมบอกพี่ที่ขับคุณใจสีดำ
ได้สีดำเขารู้จักชื่อพี่เหรอ
เออ ไม่รู้แกจำได้ป่ะผมเพิ่งส่ง2 ครั้ง 3 ครั้งเอง แต่ไม่รู้แกอยู่สงกรานต์ป่ะนะผมโทรไปวันนั้นแกบอกแกอาจจะหยุด
ได้
เอาไว้แล้วกันนะไปลองวัดดวงดูแล้วกัน
วัดดวงนะพี่
75ก็ถ้าเกิดมันเกิดนะ 14,000 สบายอ่ะตัวเนี้ย
ได้
แต่ว่าช่างพี่โรจน์แกไม่ได้คิดแพงผมเคยส่งไปตัวแกคิด800ไม่เกิน800ไม่รู้หัว
พันหนึ่งก็มีผมเคยใช้พันหนึ่ง แต่ว่าไอ้800 1,000มันก็ไม่ต่างหรอกพี่ขอให้มันใช้ได้อะมันก็ไม่
แต่บอกเลยวิทยุแกไม่เก่ง ผมใช้ช่างพี่ปิยวัฒน์ จูเนอร์นี่จริงๆนะผมบอกให้นะในประเทศไทยไม่มีใครสู้แกแล้ว ที่ไหนครับ พี่ปิยวัฒน์ อยู่ตรงไหน อยู่เนี่ย ลาดปลาเค้าซอย26อ่ะ ปากซอย26อ่ะเข้าไปซอย26อ่ะ
ไอ้วิทยุเนี่ยสำคัญมากเลย
โอ้รีซิเวอร์วิทยุใช้ไม่ได้จะไปรีซิเวอร์ได้ไงอ่ะ
ก็จบแล้วใช่จบแล้ว